สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับผม Catfish นะครับ
Got the fingers in the air. He's an old maid firebender.
No diggity.
I'm about to back it up.
No diggity.
I'm about to back it up.
ก็วันนี้ก็จะมาดูสนามงัดข้อของเรานะครับ ก็ต้อนรับกลับมาในการถ่าย vlog นะครับ แล้วก็ทีมงานของผมเนี่ยก็ซ้อมออกกำลังกายนะครับ โอเคนะไปดูกันเลย
ตั้งกล้องไงวะปัญหา
โอเคครับตอนนี้
นี่สนามข้อของเรา
สนามงัดข้ออยู่ตรงนั้นนะ
โคตรเก่า แล้วตั้งยังไงวะ ปัญหามันตั้งยังไง ปัญหาอยู่ตรงนั้นคือมันตั้ง จะตั้งยังไงวะ
แบบนี้ดิ
ที่ตรงไม้ ตรงไม้นี่ปะ
เนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวลองดูทุกคน นี่ โอเคนะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ครับ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะทุกคน ผมอยู่ฝั่งนี้นะ ส่วนทีมอยู่ฝั่งโน้นครับ
มา ทีมงานเจอระหว่าง เจ้าของช่องมา
ยกยกที่หนึ่งครับ ยังไม่สู้ได้เลย
อ่าอย่าเพิ่งนะ อ่าอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะอ่า
อืม ต้องมีแบบทำนี้ใช่ไหมแบบทำนี้เออแล้วก็ค่อยจับ
สอง
จับลงมาทีละคนเออแล้วก็สองสาม
สาม
俺たちを見つめていた。何を捨てれば悪魔をしのげさえ決して惜しくなどはない。捧げよ捧げよ心臓を捧
ชิวๆไว้ก่อน
げよ。全ての犠牲は今この時のために。捧げよ捧げよ心臓を捧げよ。進め。
จะยอมแพ้ไหม เอา อ่า
เหี้ยยกแรกแพ้แล้ว เดี๋ยวยกต่อไปก็ต้องสาบข้างกันใช่ไหมเป็นข้างซ้าย
คราวนี้กูจะไหวเหรอวะกระดูกยิ่ง ว้าวอยู่ไหวปะวะ เดี๋ยวมาลองดูก่อน ลองเดี๋ยวเอาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
เหี้ยไม่ถนัดเลย
เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเอาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน อ่ะน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่โอเค
โอ้ยอะไรไปชัวเนี่ย
เดี๋ยวขยับสนามแล้วก่อน เอา รินวอล์กเหรอ หนึ่ง สอง เริ่ม โอ้ครั้งนี้สู้ไม่ได้จริง
เหี้ยกูคิดว่าข้างนี้กูทำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ
ทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้เล่นมันเลยนะข้างนี้
ตอนนี้หนึ่งเท่า อะไร
ข้างนี้แหละ
สี่เนี่ย
สับอย่างนี้
เชี่ยจะสู้ได้ไหมนี่ สกอร์อาจจะเสมอก็ได้นะ
สู้ทีมงานเราไม่ได้นะทุกคน แก่งเกินไป
หนึ่ง สอง เริ่ม สู้
เฮีย สู้ไม่ได้จริงในครั้งนี้ มันตกหรอวะ
ไม่ใช่หรอกมาเดี๋ยวจะลองแก้มือข้างซ้าย
วันนี้สองหนึ่งฮะ ก้อยกับหัก
หนึ่ง สอง เริ่ม โอ้ข้างซ้ายมันสู้ไม่ได้อ่ะกระดูกมันแบบเหมือนจะหักยังไงไม่รู้เลย สรุปเลยดีกว่าแม่งโอ้โหไม่ไหวแล้ว ข้างนี้มันไม่ได้จริงๆอันนี้ข้างนี้สู้ไม่ได้จริงๆ
โอเคครับทุกคนสรุปแล้วนะครับก็คือเราแพ้นะครับ คือถึงเกมผมแบบข้างนั้นมันจะดีกว่าจริงๆครับ ผมสู้แรงเขาไม่ได้หรอก เขาโหดเกินไปอะทุกคน
รอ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 ให้ข้างนี้กระดูกกูเริ่มเอ้ยยาวกว่ามึง
ก็สู้เขาไม่ได้หรอกครับ เก่งเกินไปจริงๆไอ้เหี้ย โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้า เราจะทำเกี่ยวกับอะไรรอชมนะครับ ไป